สวัสดีเพื่อนๆชาว Skibidi Toilet นะครับ บ้าบอคอแตกเบื่อแล้ว Skibidi Toilet นะครับ วันนี้ผมมีอีกเกมหนึ่งนะครับ จากเว็บไซต์ new.fun นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมเนี่ยเคยเล่นไปแล้วนะครับ เกมไหนวะ นี่นี่นี่ Draw a perfect circle นะครับ คุณสามารถวาดวงกลมได้อย่าง perfect ได้หรือเปล่า 88.7% คือผมเอาอย่างนี้ สัก 95 ได้ไหม ถ้าสมมติว่าอันนี้นะ อ๋อเล็กไป โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย too slow อย่างนี้จะกลมไหมวะ เราต้องวัดอย่างนี้เลยนะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย อันนี้รอบสุดท้ายจริงๆ คือต้องบอกก่อนว่าเว็บไซต์ new.fun เนี่ย มันเป็นเว็บไซต์ที่ทำเกมอินดี้นะครับทำแบบ activity ออนไลน์ง่ายๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ neal.fun นะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นเกมอะไรแบบง่ายๆดูนะครับ ซึ่งเกมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเน้นไอเดียเป็นหลักนะครับ ก็น่าสนใจทุกเกมเลย วันนี้เราอยู่กับเกม The Password Game นะครับ เข้าไปเลย ก็คือเป็นเกมที่เขาบอกว่าให้ตั้ง password นะครับ ซึ่งเวลาจะสร้าง ID อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมี password ที่เราเนี่ยใช้ถูกไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ยใช้ password อะไรบ้างนะครับ เอางี้ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้ password เก่าแล้ว password นั้นมันดูแปลกๆ หรือว่ามันดูเท่เนี่ยลองคอมเมนต์ password ของเพื่อนๆได้ แต่อย่าคอมเมนต์ password ที่ตัวเองใช้ตอนนี้มานะ อันนี้โดนนะครับ <laughs> เอาล่ะครับ The Password Game นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยตั้ง password ครับผมก็จะตั้งเลยตั้งอะไรดีล่ะ คือเอาจริงๆ password ที่ผมจะตั้งเนี่ย คือผมจะมีประมาณแบบ 2-3 ชุดนะครับอ่ะสมมติว่าเป็น password เกมง่ายๆ อย่างเช่นแบบ password เกมที่เล่นครั้งเดียวเลิกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะตั้งประมาณแบบ 8 ตัว หรือถ้าเป็น password แบบเกมที่ต้องเติมอะไรหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบว่า 9 ตัวแล้วก็มีสัญลักษณ์พิเศษตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าสมมติว่าเป็นพวกแบบช่อง YouTube เลย password ช่อง YouTube แล้วผมอาจจะมีประมาณแบบ 20 ตัวอะไรอย่างนี้ <laughs> อันนี้จริงนะ อันนี้จริงนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง Hack นะ เอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้ง password กับเกม The Password Game ดูนะครับ Please choose a password นะครับ ก็คือเขาจะให้เราตั้ง password อ่ะสมมติว่า password เนี้ยผมไม่เคยใช้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตั้งดูแล้วกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 คืออะไรอ่ะ มีข้อความขึ้นมานะครับ กฎข้อที่1 password ของคุณนั้นจะต้องมีอย่างต่ำ5ตัวขึ้นไป โอเค ผมมีครบนะครับขอติ๊กถูก แล้วก็กฎข้อที่2 password ของนายเนี่ยจะต้องมีตัวเลขด้วย อ่ะ ผมมีตัวเลขนะครับ ต่อไปข้อที่3เนี่ยผมยังทำไม่ได้นะครับ ก็คือ password ของคุณเนี่ยจะต้องมีตัวอักษรตัวใหญ่ด้วยนะครับ ดังนั้นผมจะใส่ BosChoo อ่ะตัว B ละกัน อ่ะ B ตัว B ใหญ่ไป กฎข้อ4 password ของคุณจะต้องมีตัวอักษรพิเศษด้วย ตัวอักษรพิเศษคืออะไรนะครับ อาจจะมีแบบพวกขีดจุดเท่ากับบวกลบ at sharp อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นเครื่องหมายดอลลาร์ได้ไหม ได้ เฮ้ย ได้ว่ะ ต่อไปกฎข้อที่5 password ของคุณนั้นจะต้องรวมกันได้ 25 <laughs> คือทั้งหมดเนี่ยตัวเลขเนี่ยต้องรวมกันได้ 25หรอ แล้วนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย8บวก7เป็น 15บวก6เป็น 21บวก5เป็น 26 ซึ่งมันเกินแล้ว แสดงว่าเอา 6 ออกไหมเอา 6 ออกแล้วเปลี่ยนเป็น 222 แทนไหมเออ222 แล้วเอา 5 ออกเนี่ยเอา 1 2 3 ออก เอ้ยได้แล้วว่ะ อันนี้คือ password ที่ผมไม่เคยใช้มาก่อนแล้วนะ เออต่อไปกฎข้อ 6 นะครับ password ของคุณเนี่ยจะต้องมีเดือนอยู่ด้วย <laughs> คืออะไรมีเดือนคือ January อย่างนี้เหรอ อ่ะผมจะเอาเดือนเกิดของผมแล้วกันนะ December นะ D E C E M B E R เฮ้ย ได้จริงว่ะ ต่อไปนะครับ ข้อที่7 password ของคุณนั้นจะต้องมีตัวเลขโรมันด้วย <laughs> ตัวเลขโรมันคือพวกแบบว่า X I I ตัว V ตัวอะไรอย่างนี้นะครับสมมติว่าผมเขียน V นะได้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบว่าเอาเป็น V ก็ได้อ่ะไหนๆก็เขียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ <laughs> อะไรเดี๋ยวมีเป๊ปซี่สตาร์บัคเชลด้วยนะครับกฎข้อที่8 password ของคุณเนี่ยจะต้องมีสปอนเซอร์ของเราคนนึง <laughs> เอาอะไรดีเพื่อนๆ เอาสตาร์บัคเหรอ เพื่อนๆชอบอะไรอ่ะ ผมว่า เอาเป็นเป๊ปซี่ไหมผมว่าเอาเป็นเป๊ปซี่ไหมเป๊ปซี่น่าจะง่ายเอาเป๊ปซี่ข้างหน้าละกันเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ตั้งแต่ตั้ง password มาในชีวิตนี้ไม่เคยมี password อะไรที่ยาวและยากขนาดนี้มาก่อนกฎข้อที่9ตัวเลขโรมันของนายเนี่ยจะต้องคูณกันได้ 35 อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ คูณกันได้ 35 อันนี้ v คือ 5 นะครับ v คือ 5 แล้วก็ 1 เนี่ยคือ i 2 เนี่ยคือ 2 ขีดคือ i i 3 คือ 3 ขีด i i i อย่างนี้นะครับ แสดงว่าถ้าสมมุติว่าจะเอา 5 คูณอะไรได้ 15 ก็ต้องเป็น 5 คูณ 7 ใช่ไหมอ่ะก็ถ้าเป็น 7 ก็คือ vii ก็คือ 5 กับ 2 อ้าว พัดเหมือนว่าอะไรมี captcha ด้วย password ของคุณเนี่ยจะต้องมีข้อความใน captcha ด้วยนะครับ MP7WP โอเคอะใครจะ Hack ได้เอ่ยอยากรู้จริงๆกฎข้อที่ 5 ตัวเลขต้องรวมกันได้ 25 กูไปตั้งได้ไหม password เนี่ยเว็บไซต์อะไรหรอ ไม่ใช้ได้ไหม ไม่ทำแล้ว เราจะย้อนกลับมาที่กฎข้อที่ 5 แล้วนะครับ ก็คือเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยจะต้องรวมกันได้ 25 ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว 4 2 2 2 4 6 เป็น 10 กับอันนี้เป็น 15 ก็ได้ 25 ไม่ใช่เหรอ อันนี้บวกกันได้ 15 บวกอันนี้อีก 10 เป็น 25 นี่ ไอ้น้อง ลบแล้วเขียนใหม่ อ๋อ มันมี 7 ตรงนี้ แสดงว่าเราจะต้องลบออก 7 ถูกไหม เฮ้ย แหมเลิศเลิศเลิศ กฎข้อที่ 11 ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อันนี้เพื่อนๆ มาถึงตรงนี้เนี่ย ผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าการตั้ง password มันยากขนาดไหนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆแชร์หน่อยว่า Password ที่สำหรับเพื่อนๆแล้วคิดว่าเคยตั้งยากที่สุดในโลกในชีวิตของพวกคุณเนี่ยมันคืออะไรนะครับเอา password ที่ตัวเองไม่ใช้แล้วนะครับหรือว่าลองคิดมาเล่นๆก็ได้นะครับเอาที่ตัวเองใช้จริงๆนะลองตั้งเล่นๆดูก็ได้นะครับที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจำได้ด้วยนะโอเคไหมอ่ะกฎข้อ 11 นะครับ password ของคุณเนี่ยจะต้องรวมคำใน Wordles ด้วยนะครับคำใน Wordles เนี่ยมันจะเป็นคำประจำวันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองไป search ดูนะครับ Today Wordles Answer นะครับจะเป็นคำน่าจะเป็นคำที่สุ่มมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆลองแนะนำกันได้นะครับผมขี้เกียจอ่านน่าจะเป็นคำที่สุ่มมาแล้วก็คำศัพท์จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับDK เหรอ DK อ่ะ DK ก็ได้เออใช่ใช่น่าจะ DK นะครับThe solution to Wordles 1007 is DK นะครับก็คือเป็นคำต่อวันอย่างนี้ป่ะสุ่มคำไปเรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ DK อ่ะ DK ก็ DK ใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังนี่แหละตอนนี้คือเละเทะไปหมดแล้วนะครับ DK เอ้ยได้ว่ะแล้วก็ตัวเลขโรมัน rule ข้อ 9 กฎข้อ 9 มาอีกแล้ว ตัวเลขโรมันใน password ของคุณนั้นควรที่จะคูณกันได้ 35 ก็คูณกันได้ 35 แล้วไง ฮะ อ๋อ D กับ C มันก็เป็นตัวโรมันเหมือนกันเหรออันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะ เพื่อนๆสามารถแนะนำได้เลยครับว่าเอ้ยตัวอักษรโรมันมันมี DC ด้วยเหรอ เอา DC และ DC มันคือเลขอะไรวะ <laughs> จะรู้ได้ยังไงเนี่ย นี่ผมดูจากเว็บไซต์ unrv.com นะครับ D เนี่ยคือ 500 C เนี่ยคือ 100 แล้วมันรวมกันยังไง เดี๋ยวลองดูซิเขาบอกว่ามันจะต้องรวมกันได้ 35 พอดี ซึ่ง DC ก็ 500 แล้ว เราจะทำยังไง สมมุติว่า อันนี้คือ 500 กับ 100 เป็น 600 แล้ว <laughs> คุณจะลบยังไงวะ เพื่อนๆผมคิดไม่ออกจริงๆว่ะ ดังนั้นผมขอนะ ผมจะกลับมาใหม่อีกทีพรุ่งนี้นะครับ Today Wordles Word อะไรเนี่ย มันน่าจะเปลี่ยนคำนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไปต่อกับคำว่า DK ไม่ได้จริง คือ D กับ C เนี่ย มันดันเป็นตัวอักษรที่อยู่ในเลขโรมันด้วยไง ซึ่งอีตัวอักษรนรกเนี่ย มันคือ 500 กับ 100 แล้วมันจะคูณยังไงได้ 35 ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Password Game นะครับจากเว็บไซต์ new.fun นะเพื่อนๆเนี่ยตั้ง password อะไรแล้วว่าลองเล่นได้หรือว่ามันมีวิธีในการทำให้ตัว D กับตัว C เนี่ยมันลบลงเหลือ 35 ได้เดี๋ยวก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เป็นความรู้ให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Password Game แล้วผม BosChoo ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย